สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเบสในรายการเบล็อกซี่เอ้ยคุยไม่ใช่เบล็อกเดียทีเอ็มนะครับ วันนี้อยู่กับ
พูด
เอ้ยพูดได้ดิ
แล้วกูเข้าเกมกันนี่
วันนี้อยู่กับเพชรนะครับ
เก่งเก่งมาก
โอ้มึงบ่นอะไรอยู่นี่โอ้เร็วดิวะโคตรน่าเร็ว กูลืมซื้อของ เฮ้ย พูดมั้งดิวะ เหงาไอ้สัส
ออกสิออกเองนะ
ออกทำไม
กูไม่ได้ออกมันออกเอง้
โอ เข้าใหม่ก็ได้ มาดิ เชิญมา
เอารับ
เชิญมาดิ โอ้ยเยี่ยมเยี่ยม
มาเลยมาเลย
จากคู่แข่ง
เตรียมพร้อม
หมาหมดเลยสี่คนเลยบางครั้งนะอ้าวเยี่ยม
สวัสดีค่ะ
เอากด เฮ้ย PB อะไรวะไอ้ PR ไอ้สัส
PR นางหมา
หนังหมาเลยเหรอ
กูไม่เป็นหรอก
กดดิ
เริ่มเกม
กูมัว
อย่าแย่งกูได้อย่าแย่งกูได้
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
มัว เอือ มัว
เย้เล่นคนแรก เย้เล่นเป็นคนแรก
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
โอ้ คนที่สองเอง
กูคนสี่ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์มึงคนสองกูคนสี่อ่ะ
โอ้ เขาดวงตัวก็อย่างเงี้ยแหละครับ
อุ้ย
โอ้ย
25ไอ้ตัวยีนนี่ได้ถึงมือ
เขาดวงโคตรสวยครับ
อุ้ยเพชร
อะไรวะ
Double
เรื่องนายนะนายเล่นเรื่องนายนะ
โอ้ โหกากว่ะ
ตาฉันแล้ว
เขาเล่นอัตโนมัติครับเราไม่ต้องไปกลัวเอ้ยไปกลัวเขา
Double 12
เมื่อไหร่จะตากูวะเนี่ย
ตาฉันแล้ว
อีกชาติหน้ามั้งกลัว
7
กันน็อก8
แปดจริงๆครับ
มึงจะฟรีดู
ไม่ถึงเอา
Double 6
ธรรมดามาเหรอวะ โอ้ ก็บอกวะ
แต่ธรรมดากูถนัดนะมึง
ก็
8
บอกว่า
10
เต่าธรรมดา
ก็ถามมึงก็โลกสีทองทองนั่นน่ะ
เลือกเมืองได้
โลกหมาที่หมายเลยไอ้ที่มีกูวิ่งธรรมดา
8
แปดไม่มีเมือง เยี่ยม
เดี๋ยวก้าวให้ดู
ช่วยกูพากมั้งดิวะ เงียบอยู่คนเดียว
5 กูเป็นคนอัพที่ว่าเนี่ยอันนั้นน่ะ
อืม
คันหู
ห่วยฟักอยู่มาก
แพ้แล้ว
ฟักอยู่
ฟักทอง แต่ดิมึงอะ
ฟักเงินได้ไหม
11
ลูกเต๋าไพ่ใช่ไหม อีเหี้ยมันจะทักมาทำไมเฟซอะ
9
Double 10
เอาเก้าก็บ่ได้
อย่างงี้ 70นะ
เอาเก้าก็บ่ได้ 10
อ้าว ชิบหายแล้ว อ้าว10จริงๆ
โหดไงโหดไง
เอ๊โหดเขาโหด
กูโหดไงเอาเกาะเลยอะ
คนมันโหด
5
5 ป้อมึงอะ เบสเอาไว้ได้เกาะนะมึง
ไหนวะก็อ๋ออะไรวะ
บาวี
1 2 3 4 5 6 7
กู7เดี๋ยวดูกูนี่1 2 3 4 5เลยอะ
ตาฉันแล้ว
7 7เหี้ยไม่ถึง
ถึง
11
12ก็ได้นะ กูจะให้ดู6กูจะตบมึงอะไอ้เหี้ยเนี่ย
5
โอ้ยไม่ดีหรอก
ถ้ามันเลือกก็ไอ้สัส
5
7
ยังดีเว้ยยังดียังดี ตึก ตกบ้านกูซะ
7
โอ้ย
แป้นนี่ร้องเลยอะ
ไม่หลงใช้การ์ดป้องกันไงโอ้
กูกาก
เสี่ยงดวง
กระโปง เอ้ยเรียกเร็วๆดิเอ้ย
ตาฉันแล้ว World Cup
เขาจัดบ้านตัวเองเขาไม่จัดบ้านเพื่อนให้
8
คุย
4M เองมันไม่ช้าหรอก
ไม่นะ
เป็นไงกัดเอ
เยี่ยมเยี่ยม
ยึดเมืองได้แล้ว
มันเลือกเกาะแน่เลยวะกูว่า
อ้าว
อ้าว
ใครตายก็ไปตบไง ไปอีกแล้วเหรอ
อย่าเอาเมืองฉันไป
ไอ้เหี้ยนี่โคตรไหวสัตว์ ว่ามันมาตกตรงไหนสักแห่งแน่ๆ
Double
เอาดิ
12
เยี่ยม
ไอ้เฮียเนี่ยมึงมาหากูดิ เอาดิ เอาดิ
8
เยี่ยม
เอาดิ เอาดิ เอาดิมึงจะพ่อกับกูปะล่ะ หรือบ้านหลังไหนกูก็ได้มาเถอะ
5
เยี่ยม
จะไปตามมึงใช่ไหม
เออ
เฮ้ยแล้วคุณขี้เลยแล้วคุณขี้ไหนมึงเท่าไหร่1 2 3 4 5 6เฮ้ยกูขอ
ตาฉันแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยแป๊บนึงดิ
นี่ ไม่น่าได้ขี้ไม่หรอ ไหนมึงอยู่ไหน
เฮ้ยแล้วครูไอ้สัส
เอาเหรอ ไม่ได้ของเหี้ย
Double
ยี่อ้าว เยี่ยมอ่ะ
โถ่ห่าเอ้ย
ตาฉันแล้ว
เอ้า คูณ3นะครับคูณ3
อ้าว
สองสองก็ทีเดียวพอ
เอื้อ2
เบิ้ลสอง
7
7มาจากไหน
ทางไหนก็ได้แล้วแต่มึงเลย
หลังนี้เอ้ยหลังนี้ดีกว่าเอ้ยหลังนี้ดีกว่าเอ้ยหลังนู้นดีกว่า
เดินเดินดิมึงเดินไอ้สัตว์มึงเดินมึงเดิน
สร้างแลนด์มาร์ค
อ้าว
อ้าวซื้อดิมึงซื้อดิ
อ้าว
เอามึงซื้อดิไอ้สัตว์
เดี๋ยว
ซื้อ
ซื้อสิเอ็มเออดีดี
สร้างแลนด์มาร์ค
จัดไปจัดไปเลย
ไอ้สัตว์ดีปัญญาอ่อนแล้ว
6
มาไอ้สัตว์
แต่กูต้องไปตกให้ได้อย่างนั้น
ตากูดิ นี่เกาะเลยมึงอะเจ็ด
10
จะเจ็ดยังไงวะ โอ้
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
กูอยู่ไหนวะเนี่ย
เจ็ด
7
7
เยี่ยม
เยี่ยมกูจะไปตกคอยดู
เฮ้ย
ทำไมตากูนะ
มันยังเหลือตัวที่กรุงเทพอีกนะมึง เพื่อมันตกอ่ะ
Double
ว่ามันเอาสองเว้ยมันจะเอาสอง
1 2 3 4 5 6มันห้ามได้5 4 5 6ครับ
ไอ้พวก
เอา8อ่ะ
4
ฟักอยู่มาก
เพิ่มราคา
เดี๋ยวเมืองฉันไป
ให้นักเอ็มเนี่ยไหว
สร้างแลนด์มาร์ค
ฟักอยู่สัตว์ ยังเหลือปารีสอีก
10
8
เยี่ยมตกบ้านกูดีชาติพวกร้องโอ้ยเลยอะ
พวกเจ็บหัวเลยเลยลงโอ้ยอ่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค 9
อุ้ย10นี่มึงร้องเลยเนี่ย
ร้องจากอ่ะ ขำวะ หัว
พีอายังหมา
หัว อ้าว
แพ้
ได้อ้าว
ตาฉันแล้ว
มือมันขึ้นไงมือขึ้นมันก็เลยนั่น
อ๋อ เออกูต้องได้เท่าไหร่วะ
8
8เหรอ เลยแน่เลยวะ
แพ้พอดี
11
11ก็ดี
เฮ้ยเรามีเกาะอะไรละ3ได้ไหม อีก2เกาะ
ตกเกาะกูจะตบแม่งเลยไอ้เฮียเนี่ย
8
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม้
กูกะไว้แล วตังกูคืนมาดูดิดูดูเออดีดูดูเลย
เอามาตังมา
ดู ตังมาตังมาขอเชิญตังเข้ามา อยู่ในกระเป๋า
ตังมา ยืนงงครับยืนงง
เย้
เอ้า1M ได้ไง
อ๋อ เขายืนงงครับเขายืนงง
เนี่ยคูณ3ไปแล้วอย่างเงี้ย
9
อดีตมึงตกร้องเลยอะ5
6 5
ไอ้สัตว์ตกให้กูอีกกูจะเอาหกไอ้เหี้ย
อ้าว เหี้ย ทำไมมันตกแต่บ้านมึงวะ
เออตัวเดียวพันกูเดียวเลยห้าเนี่ย
บ้านกูมันไม่ตกเลยมันไม่คิดจะให้กูรวยมั้งเลยเหรอ
เมืองถูกยึดไปแล้ว
ไอ้กีตาร์ที่ไม่เพิ่มตัวใช่ไหมเนี่ย
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
เอ้ยมันเมืองกูไม่เหรอวะ
เออไม่เมืองมึงไอ้ควายเอ
เมือ้งกูติดฝาไม่เหรอวะ
ย เรียบร้อยมานี่เลยนะตามมานี่เลย
Double
ทำได้ไงอะสองอะ
มึงเอาสองเนี่ยฮะ
ต่อไปต้องได้1 2 3 4 5 6เท่าไหร่วะ
อะไร
ประมาณ7 8 9อะ10อะมันอะต้องได้ 7 8 9 10มันอะ
อะไรมึงอะ 6 7 8
ห่วย ฟักอยู่
มันไม่มีตังค์เลยมันตังค์ไม่พอ
รู้ได้ไง
มัน ต้อง200
7
เถียงดิ
ไม่รู้อ่ะ
มันต้อง200ไม่ใช่มึงลองดู
เออวะ
มา
ลองจาก ถ้ามันตกนะ
ตกสิสัตว์
โอ้ โห มาเกาะไปแล้ว
เอากล้องกูไปอีก
กี่ชาติวะเนี่ยจะชนะเนี่ย
สัก ชาติหน้าตามบ๊ายบาย โอ้ยอันนี้มันเต็ดเน็ตหรืออะไรวะเนี่ยเฮีย
เตื่อยวะเตื่อยมาก
ถ่ายรถเครื่องบิน เยี่ยม
เยี่ยม
ไปไหนดีจ้าอ๋อนู่นนั่นนู่นนู่นนู่นเชียร์อัวสิ ปลากปาก
<laughs> รู้ ปาก
ปราก
อะไรอ่ะเขาไหนวะอ๋อปลาก ปลาก อ๋อปลาก
แพ้
ว้าวชนะ
ไหนวะเนี่ยอ๋อ
แพ้แล้วมึงไงควาย กูแพ้
ว้าวชนะแล้ว
2M ได้ไงวะหุ้ย
หายแล้ว ไปแล้วอ้าวยัง
อุ้ย ตกบ้านมันกูจะตบมึงอะ
Double 2
ไอ้เหี้ย
สอง
การดำอ๋อ
ไปได้ยากนะเนี่ยมึงได้สองได้ไงวะ
ไอ้เหี้ยการดำ เออกูว่าสองได้ไงวะเหี้ย เฮ้ยอันนี้ไม่ต้องเอาขึ้นแล้ว
7
ไม่ต้องเอาขึ้นเชื่อกูไม่ต้องเอาลงเอาอันใหม่ดีกว่า คุยดูสองไอ้เหี้ย ไปได้ยังไงวะ
สองไปได้ยากมันเป็นได้ไงวะ
สอง ตกกับร้อยบ้านหลังนึงอะ
11
มันรอดได้ไงอ่ะ
ก็เกาะมันวะแล้วก็กูวะ
ตาฉันแล้ว
อ๋อกูได้ปลากใช่ไหมปลาก
ปาก ปากดิ
ไปแล้วป้ากอะ
กูรู้ว่าซื้อต่อมันต้องกลัว แล้วมึงก็เอาให้ได้7แล้วคุณได้ขี้เลย
10
11ดิไอ้สัตว์
เสี่ยงดวง
อ้าวมาครับขายเมืองกูจบเลยเนี่ย
อ้าว กูใช้การ์ดเลยมันบังคับขายเมืองกูอะ
กูไม่มีการ์ดว่ะ
กูใช้แหละ
กูจะมีเมืองไหนให้มึงมาครับ ลอนดอนเอาไปเถอะกูไม่อยากได้อยู่แล้ว
ไหนวะลอนดอนอ๋อ
มาเมืองซ้ายใช้ดิ
กูใช้การ์ดอะเอาดีมาดิ
ก็ใช้ดิ
ใช้การ์ดป้องกัน
ควายเอ้ย
ใช้ดูเลยใช้ตรงนู้นเลย
ควายเลยอะ
9
เยี่ยม เฮ้อ
กูต้องได้ 1 2 3 4 5 6 7 8กูต้องได้8ใช่ไหม
คูณ2 ความคูณ 3
ลอนดอนก็ได้นี่ว่ะ
7
เฮ้ยกูต้องได้7นี่ว่ะ
เฮ้ยถ้ากูได้4อะ double 4เลยคูณ2 พร้อมคูณ 3อะคูณ2พร้อมคูณ 3
โคตรฟุกอะฟุกชิบหายอะได้4อะ
เออ เอาสีดู2เอามาแล้วไอ้เหี้ยกูไม่ได้ตั้งใจด้วย ถึงกูจะตั้งใจนะ2มันไปที่อื่นเลย
โคตรไกลอะถ้าเอา 2อะ
ตาฉันแล้ว
อะไรวะ
7เกือบถึงที่กลางอะ
อุ้ยแม่งถึงไปแล้วว่ะ
เออเผื่อก็7พอดีแล้ว
11
เฮ้ย เครื่องบินดีๆสัตว์เครื่องบิน
ถ้าตกปารีสก็ยังดีสัตว์
อ้าว เกาะแม่งเลยสักเกาะหนึ่งก็ยังดี
ทำไม เอาแรกๆก็มาล่ะ
มึงเมืองไหนสีฟ้าเหรอ
นี่ไงโตเกียวเปล่า
โตเกียวเออโตเกียวก็โตเกียวเลยเกียวแล้วก็เกาะแม่งเลย
เลือกเมืองที่ต้องการเลย
ก็เอามาละเอาได้ อ่ะไม่ทันแล้วกลัวเกาะไปแล้ว
ใช้การ์ดกูจะตบมึงเออดีใช้การ์ดมึงคอยดูตรงนั้นนะ พวกร้องเลยอะ
Double
สองไปได้ยาก
สองอีกแล้วเหรอ
สองก็ไปได้ยากมาก1 2 3มาต้องได้3
ต้องได้นี้
ได้3อ่ะ
8
นั่นแหละ
อุ้ย
ล้มละลายครับ
ชนะก่อนเว้ยเดี๋ยวกูชนะให้ดู
ยอด
ล้มละลายไป
มันติดได้ไงอะ
Double
เป็นไหนเป็นไปได้ยากมาก
10
6สายสัตว์
8
ไอ้เหี้ย
double เทียใช่ไหม
เอบวกไม่ใช่ตบให้ร้องอะ
เดี๋ยวเมืองฉันไป สร้างแลนด์มาร์ค
เฮ้ยมึงตกลงมึงจะเอาเท่าไหร่เนี่ย
นู้นแหละ
5M หรือ 3M
7
อะไร
มึงจะเอาตังค์ 5M หรือ 3M เอ้ยไม่ใช่เอาคะแนน
ตาฉันแล้ว
3เลย
3เลยเหรอกูอดให้เว้ยถ้ากูตกอ่ะ
2 ก็ได้
Double 8 ตาฉันแล้ว 9
เออกูต้องได้เท่าไหร่วะ
กดแค่นิดเดียวพอกดแค่นิดเดียวพอ
1 2 3 4 5 6 6
แต่บุญ12ไหวสัตว์
5
สร้างไม่หมาอย่างเดียวเลย
สร้างแลนด์มาร์ค
EB1D มันนี่
Double 4
โหถ้า5 6นะมึงร้องจากเลยอ่ะ เฮ้ยมันก็รวยอยู่นี่ว่า 16M เลยนี่ว่า
เออ ตกเอ็มมาตกตอนนี้ทีก็แป๊ดเลยอะ
9
อุ้ย10
มาครับขากูจะตบมึงอะ
เออ
ขอให้มาติดคุกเถอะตกเกาะล้างเลย
ก็ล้างก็ล้างเชื่อกู
เอาให้ได้ดังใจกูดิ
ก็ล้างไม่ใช่แล้วเงี้ย
นาน
การ์ดกูก็ไม่มีด้วย
เอาเมืองใคร
ช่างแม่งอ่ะกลัว 2M เนี่ยแหละ ดีสุดแล้ว
คูณสองและ 2M บ้าน
ตาฉันแล้ว
อ้าวไม่เอาด้วย
เอาไม่เอาด้วย
เขาเท
กดนิดเดี่ยวพอดิ เผื่อห้าเผื่อสี่เชื่อกูดิ ห้าก็สี่อ่ะ
8
โอ้ยแค่นิดเดียวเนี่ยนี่แค่นิดเดียวนะเนี่ย
แต่ปกติโอ้โห27M มันโหดแท้
สร้างแลนด์มาร์ค
ไม่ถึงด้วย
ได้ขี้อ่ะไม่ถึง
Double 10
สามเป็นไปได้ยากนะพวก
จัดโบครับ
เอาแปดอะกลัวปะล่ะ
แปดเหรอ
Double
โอ้โคตรแปดเลยสัตว์
12
ก็บินหนีสัตว์เออกลัวปะล่ะ
อ้าว
<laughs> ไอ้ควายเอ้ย
5
บ้านกูอะ3M2
เย้แล้ว
กูจะซื้อเมืองให้ดูเลยอ่ะดีหล่อเล่น
5
อ่ะกูซื้อแน่เนี้ย
นี่ไอ้ควาย
ควายไง โอ้ย
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยกูต้องไปปิดรายการก่อน วันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายทุกคนด้วยเพชร เฮ้ยเงียบทำไมบ๊ายบายด้วยเร็ว
มือบ้านคนเดียวก็ได้ไม่ได้หรอ
ได้ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย
อุ้ย 5,000 1 1